ดิฉันนางสาวศิวพรการันโตจูเนียร์ค่ะ แล้วก็นี่นางสาวรัตนาพร รุ่งสุวรรณ นางสาวบงกชกรพันกามาศค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอดีไซน์เรื่องจอห์นนี่เดปค่ะ
ค่ะ
อืมยี่กี้ไปแล้ว
จอห์นนี่เดปคือนักแสดงที่มีความสามารถ คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักจอห์นนี่เดปในบทบาทของแจ็คสเปโร่ค่ะ Mood and Tone ของหนังเราจะทำเกี่ยวกับหนังอารมณ์ของหนังเรื่องเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรค่ะ ที่มีความโศกเศร้าเสียใจของตัวละครเราจะดึงมาใช้ใน mood design ค่ะ ส่วนนี้คือหน้าปกของเราค่ะ หน้าปกของเราจะใช้กรรไกรสองคมค่ะ คมแรก คมคมแรกก็คือความอันตราย ส่วนอีกคมเราจะทดแทนด้วยดอกกุหลาบค่ะ ที่สื่อให้ถึงความอ่อนโยนของตัวละครที่อย่ามองคนที่ภายนอกค่ะ ส่วนนี้คือหน้า intro ค่ะ หน้า intro ของเราจะตีความจากเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรค่ะ เราจะใช้โทนสีขาวดำ สารบัญของเราจะสารบัญของจอห์นนี่เดปก็จะมีเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของจอห์นนี่เดปแล้วก็วงการบันเทิงแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวค่ะ หัวข้อถัดไปขอให้คุณบงกชกรเป็นผู้นำเสนอค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณรัตนาพรในหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าประวัติส่วนตัวของจอห์นนี่เดปค่ะ ก็เป็นประวัติส่วนตัวในด้านของก่อนการก่อนเข้าวงการค่ะว่าก่อนเข้าวงการเนี้ยเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนและใครเป็นคนที่ชักชวนเขาเข้าวงการค่ะ และในหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าประวัติในวัยเด็กของจอห์นนี่เดปค่ะ ก็ในเนื้อหานะคะก็จะ ก็จะ ก็จะมี ก็จะมีประวัติในวัยเด็กของเขาค่ะ ว่าในวัยเด็กของเขาเนี่ยเป็นยังไงเติบโตที่ไหน แล้วก็มีข้อบกพร่องอะไรบ้างค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้า best friend ของเขาค่ะ คือเพื่อนสนิทของเขาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเขาเข้ามาในวงการแรกๆค่ะ คือทิมวิลเลียมเบอร์ตันเนี่ยค่ะ เป็นผู้กำกับ และหนังเรื่องแรกของเขานะคะ ก็ให้จอห์นนี่เดปเป็นคนเล่น แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยสนิทกันค่ะ ก็เล่นหนังด้วยกันมาเล่นเล่นหนังของทิมมาเรื่อยๆค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้า music ค่ะ คือจอห์นนี่เดปไม่ได้มีความสามารถกันแค่แค่การแสดงแค่อย่างเดียวค่ะ ยังมีความสามารถก็คืองานดนตรี ตั้งแต่เด็กนะคะ เขาเป็นเขาพ่อทางด้านครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเข้าโบสถ์ฟังเข้าโบสถ์ทุกครั้ง แล้วก็จอห์นนี่เดปก็จะได้ยินเสียงเสียงเพลงในโบสถ์ทุกครั้ง แล้วเขาก็หลงใหลในเสียงเพลงค่ะ เขาจึงได้ มีจุดประกายคิดที่จะคิดว่าอยากจะมีวงดนตรีเป็นของตัวเองค่ะ เขาจึงได้นำชักนำเพื่อนในวัยเด็กของเขามาทำดนตรีด้วยกันค่ะ ในหน้าต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณสุวพรพูดบรรยายค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวงกตและนี่คือตัวอย่างหนังที่จอห์นนี่เดปเล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Alice in Wonderland Dark Shadow หรือว่าที่รู้จักกันมากที่สุดในบทบาทของกัปตันแจ็คสเปโร่ค่ะ Entertainment ค่ะ ชีวิตในวงการบันเทิงของเขา เริ่มจากที่เขารู้จักกับลอรี่ แอนเน่ แอนเดอร์สัน ซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของนักร้องนำวงที่เขาเคยทำดนตรีด้วยกัน เขาได้คบกันแล้วก็แต่งงานกัน แล้วจอห์นนี่เดปได้เปลี่ยนมาทำอาชีพเซลล์ขายประกันทางโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่านั่นคือบทบาทแรกที่เขาได้รับ คือเขาต้องเปลี่ยนเสียงในการคุยกับลูกค้าไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นสองปีต่อมาเขากับลอรี่ก็ได้เลิกลากันแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ลอรี่จึงแนะนำให้เดฟได้รู้จักกับนิโคลัสเคจซึ่งเป็นคนที่ผลักดันให้จอห์นนี่เดปเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ นอกจากการเป็นนักแสดงแล้ว จอห์นนี่เดปยังเปิดร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านแมนเรย์ค่ะ ซึ่งเป็นร้านสไตล์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ และยังมีไนท์คลับอีกค่ะ ที่ชื่อว่า The Ripper Room ค่ะ ทั้งสองที่นี้อยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ Private Life ชีวิตการแต่งงานของเขาค่ะ จอห์นนี่เดปได้ผ่านการแต่งงานมาหลายครั้งค่ะ แต่การความสัมพันธ์ที่โด่งดังที่สุดของเขาคือช่วงที่เขาได้คบกับวิโนนาไรเดอร์ ซึ่งเขาได้แต่งงานกันและเดปได้สักต้นแขน เขียนว่าวิโนนา forever หลังจากนั้นสามปีต่อมาเขาได้ยุติความสัมพันธ์กันลงค่ะ แล้วเดปได้ลบรอยสัก จากนั้นเดปเสียใจมาก ดื่มหนัก เมามาย จนพักผ่อนน้อย แล้วก็มีภาวะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ฉุดตัวเองขึ้นมาค่ะ ส่วนนี้คือหน้าสุดท้ายของหนังสือค่ะ เลยจะหยิบเอาคำคมของจอห์นนี่เดปเข้ามาใช้ค่ะ ซึ่งหมายความว่าคนเราทุกคนไม่มีใคร perfect ค่ะ ย่อมมีข้อบกพร่องด้วยกันทุกคนทั้งนั้นค่ะ ขอจบการนำเสนอ book design เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ